สบายดีมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดอันยอขาวกุ้งเนาะหรือว่าปอเปียกกุ้งสดสำหรับสูตรและวิธีเฮ็ดเฮามาตามมาชมกันเบิ่งเลย ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็สิมาเฮ็ดน้ำจิ้มก่อนเนาะน้ำจิ้มเนี่ยก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มถั่วบดเด้อหรือว่าน้ำจิ้มอันเนยถั่วใส่น้ำมันน้อยนึงเด้อพี่น้องบ่ต้องใส่หลายประมาณหนึ่งบ่วงกาแฟนี่แหละเพราะว่าเราสิเจียวกระเทียมใส่กระเทียมบดลงไปประมาณหนึ่งบ่วงแกงหรือว่าหรือว่าประมาณสองงีมเราจะเจียวให้กระเทียมมันหอมก่อนในเมื่อกระเทียมมันเริ่มหอมขึ้นมาแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปน้ำตาลได้ใส่หกบ่วงแกงเด้อใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำลงไปน้ำคือกันหกบ่วงแกงน้ำปลาหกบ่วงแกงแล้วก็สิใส่อันนี้พี่น้องถั่วบดหรือว่าเนยถั่วเป็นแบบนี้ถ้าว่าบ่มีอันถั่วบดแบบนี้นะเราก็คั่วถั่วถั่วดินธรรมดานะแล้วก็ตำให้มันนุ่นละเอียดเนาะใส่ได้ข้อยสิใส่ซองบวงแบบนี้เราก็คนให้ถั่วมันละลายเนาะน้ำมะนาวคั้นสดนี่ใส่อันหกบวงแกงอืมตาแซ่บขนาดพี่น้องอันนี้มักเผ็ดเนาะมักเผ็ดข้อยจะบ่ใส่แกนข้อยเอาแต่เปลือกใส่ตามใจมักเนาะถ้าว่าบ่กินเผ็ดก็บ่ใส่เรียบร้อยพี่น้องน้ำแจ่วน้ำจิ้มเฮาถ้าว่าเฮาบ่กินมักเผ็ดบ่มักเผ็ดเฮาก็บ่ต้องใส่เนาะหรือว่าคนใดมักเผ็ดใส่เพิ่มก็ได้บัดนี้เฮาก็สิเริ่มห่อเลยเนาะอันนี้ก็สิแม่นอันแผ่นเมี่ยงเนาะเอาไปซุบน้ำอุ่นเนาะพี่น้องแบบนี้เฮาก็สิวางแบบนี้ผ้าตัวนี้เฮาอันเอาผ้าสะอาดแล้วก็ซุบน้ำน้อยหนึ่งเนาะก็ใส่ salade ลงไปใส่มักแตงแครอทอันนี้ก็สิแม่นอันราดีเนาะมักส่วนตัวพี่น้องแล้วก็สิใส่แบบนี้เพื่อความงามแล้วก็ใส่อันข้าวปุ้นอันนี้ก็สิแม่นปูอัดเนาะแล้วก็ใส่กุ้งลงไปกุ้งนี่ค่อยผ่าแล้วก็ผ่าเครื่องแบบนี้แล้วก็เอาไปล้างให้มันสะอาดเนาะเอาขี้มันออกอันนี้ก็สิแม่นหอมป้อมหอมป้อมในมักส่วนตัวเด้อพี่น้องบ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะหอมลาบเป็นนี้เราก็ห่อเนาะห่อเราต้องอันห่อให้แน่นๆเด้อเวลาเวลาเราตัดมันจึงอันเขาเอิ้นหยังมันจึงแน่นดีแบบนี้ แล้วก็สิได้แบบนี้ งามบ่ เรียบร้อยพี่น้องบัดนี้ก็ใส่น้ำจิ้มลงไป โอ้ น้ำจิ้มหอมๆแล้วก็ตกแต่งโดยกระเทียมสับเนาะ หรือว่ากระเทียมบดแล้วก็มะเผ็ด เรียบร้อยพี่น้อง ค่อยสิตัดให้เบิ่งข้างในเด้อ กินกับน้ำแจ่ว อืม โอ้ยน้ำจิ้มแซ่บพี่น้อง น้ำจิ้มแซ่บแซ่บเข้มข้น หวาน ส้มน้อยนึง ออกเค็มน้อยนึง ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไป ถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้ได้เด้อ สำไอเลอบ๊ายบาย